สวัสดีครับ พวกเรา Sleep Tight ครับ เมื่อกล่าวถึงโรคระบาดครับ โรคระบาดคือโรคอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประชากรกลุ่มหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งครับ ในอัตราที่สูงขึ้นมากกว่าที่เคยคาดการณ์เอาไว้ครับ และในอดีตครับ ก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง หากนับเฉพาะครั้งที่รุนแรง มีผู้เสียชีวิตถึงหลายสิบล้านรายครับ จะมีโรคอะไรบ้าง และรักษามาได้ยังไง เชิญรับฟังกันได้เลยครับ กาฬโรคแห่งจัสติเนียส กาฬโรคแห่งจัสติเนียสเกิดการแพร่ระบาดขึ้นราวปีคริสตศักราช 541 ถึง 542 ในสมัยของจักรพรรดิจัสติเนียสที่ 1 ผู้ปกครองอาณาจักรไบเซนไทน์หรือโรมันตะวันตก โรคร้ายนี้เข้ามาระบาดในกรุงคอนสแตนติโนเปิล โดยมีพาหะนำโรคคือหนูและหมัดที่แฝงตัวมากับเมล็ดธัญพืช ซึ่งเป็นเครื่องบรรณาการจากประเทศอียิปต์ที่ขนส่งผ่านทางเรือมาทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามายังคอนสแตนติโนเปิล จากนั้นเกิดการติดต่ออย่างรวดเร็วไปทั่วโลก มีการสันนิษฐานนะครับว่าโรคระบาดในครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปราว 30-50 ล้านคน โดยเฉพาะประชากรของกรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคนี้ถึง 40% เลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่ากาฬโรคจัสติเนียสอาจฆ่าชีวิตมนุษย์ครึ่งหนึ่งของประชากรโลกทั้งหมดในสมัยนั้น และอาจเป็นส่วนหนึ่งของการล่มสลายของอาณาจักรโรมันก็ได้นะครับส่วนจุดจบของเจ้ากาฬโรคจัสติเนียสนะครับไม่มีบันทึกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ทางนักประวัติศาสตร์คาดเดาว่าประชากรส่วนใหญ่ในยุคนั้นติดเชื้อแล้วนะครับผมแต่มีบางส่วนที่รอดชีวิตมาได้เพราะมีภูมิคุ้มกันคล้ายๆกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือธรรมชาติคัดสรรนั่นเองนะฮะ ยังครับแต่ยังไม่จบกาฬโรคเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงทศวรรษที่ 1340 ครั้งนี้ครับเกิดความเสียหายอย่างมากมายครับคนล้มตายเยอะมากครับผมเลยเรียกว่ากาฬโรค Black Death ครับซึ่งมีการสันนิษฐานนะครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากตอนใต้ของประเทศอินเดียและประเทศจีน มีการแพร่ระบาดไปตลอดเส้นทางสายไหมและกระจายไปสู่ทวีปเอเชีย ยุโรปและแอฟริกาครับกาฬโรคครั้งนั้นครับฆ่าชีวิตชาวยุโรปไปมากถึง 30-60% ภายในระยะเวลา 6 ปีเท่านั้น ด้วยการแพร่ระบาดที่รวดเร็วและอัตราการเสียชีวิตสูงสุดถึง 80% ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านคน นับว่าเป็นเหตุการณ์การแพร่ระบาดที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยประสบมาเลยครับ ถึงแม้ว่าสมัยนั้นนะครับผู้คนจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าโรคติดต่อเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ก็พอจะรู้นะครับว่าการแพร่ระบาดเกิดจากความใกล้ชิดครับผม เจ้าหน้าที่นะครับการท่าเรือในเมืองลากูซ่านะครับประเทศอิตาลีจึงได้กักตัวและแยกเหล่ากะลาสีและลูกเรือที่จะเข้ามาในเมืองจนกว่าจะมั่นใจว่าไม่มีอาการป่วยเป็นเวลา 40 วัน นั่นแหละครับคือจุดกำเนิดของการกักตัว นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าการกักตัวในครั้งนั้นช่วยให้การแพร่ระบาดลดลงได้มากครับ และยังเป็นต้นแบบของการนำไปปฏิบัติทั่วโลกตะวันตกจนสามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดโรคกาฬโรคได้ในปีค.ศ. 1351 ครับ ไข้ทรพิษหรือฝีดาษ ไข้ทรพิษหรือฝีดาษนะครับเกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสวาริโอลาเกิดขึ้นครั้งแรกนะฮะในศตวรรษที่ 15 เมื่อคนจากยุโรปเดินทางไปยังอเมริกาได้นำฝีดาษไปแพร่ระบาดแก่คนพื้นเมืองอินเดียแดงที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากก่อนที่จะแพร่ระบาดไปยังพื้นที่อื่นๆในช่วงกลางศตวรรษที่ 17 ซึ่งเป็นยุคของการสำรวจโลกและการล่าอาณานิคมนั่นเองครับ ตลอดเวลานะฮะที่มีการแพร่ระบาดไข้ทรพิษฆ่าชีวิตชนพื้นเมืองชาวอเมริกาไปราวๆ 70-95% ส่วนในยุโรปฮะช่วงศตวรรษที่ 1800 มีผู้เสียชีวิตในโรคนี้ถึงปีละ 400,000 ราย หากรวมตลอดเวลานะครับหลายร้อยปีของการแพร่ระบาดของเจ้าไข้ทรพิษนี้นะครับฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไม่น้อยไปกว่า 56 ล้านคนเลยนะครับ เหมือนสวรรค์มาโปรดฮะเพราะช่วงปลายศตวรรษที่ 18 นะฮะ นายเอ็ดเวิร์ด เจนเนอร์ นายแพทย์ชาวอังกฤษสังเกตว่าหญิงที่รีดนมวัวติดเชื้อไวรัสที่ร้ายแรงน้อยกว่านะครับ มีชื่อเรียกว่าฝีดาษวัว และไม่เคยป่วยเป็นไข้ทรพิษหรือฝีดาษที่ระบาดอยู่ในคนเลยครับ จากนั้นฮะ นายแพทย์เอ็ดเวิร์ด เจนเนอร์ครับ เขาจึงได้ศึกษาทดลองนะครับ โดยการนำหนองจากแผลของผู้ป่วยฝีดาษวัวนะครับ เข้าไปใส่ใต้ผิวหนังของเด็กชายวัย 9 ขวบแล้วจึงนำเชื้อไข้ทรพิษเข้าสู่ร่างกายของเด็กชายคนนี้ครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดครับ ปรากฏว่าเด็กชายคนนี้ไม่มีอาการล้มป่วยด้วยโรคร้าย เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเชื้อฝีดาษวัวช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กชาย ซึ่งต่อมาผลการทดลองนี้ได้รับการเผยแพร่สู่วงวิชาการแพทย์ และมีการเรียกวิธีสร้างภูมิคุ้มกันนี้ว่าวัคซีนนั่นเองอะปัจจุบันนะฮะไข้ทรพิษเป็นโรคติดต่อในมนุษย์ชนิดเดียวนะครับที่ถูกกำจัดไปจากธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากองค์การอนามัยโลกในเดือนพฤษภาคมปี 1980 ไข้หวัดใหญ่สเปน ไข้หวัดใหญ่สเปนนะฮะเกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H1N1 โดยสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีลักษณะเดียวกับไข้หวัดนก คือแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คน ซึ่งเกิดการแพร่ระบาดไปทั่วโลกในช่วงของท้ายสงครามโลกครั้งที่ 1 ระหว่างปีคริสตศักราช 1918 ถึง 1919 แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ไข้หวัดใหญ่ชนิดนี้ไม่ได้พบครั้งแรกในสเปนนะครับ แต่พบครั้งแรกในยุโรป สหรัฐอเมริกา และในบางพื้นที่ในทวีปเอเชียครับ แต่เหตุผลนะครับที่เรียกว่าไข้หวัดสเปน เพราะว่าสเปนเป็นประเทศแรกที่ประกาศการแพร่ระบาด เนื่องจากเป็นประเทศที่วางตัวเป็นกลาง และไม่ได้เข้าร่วมในสงครามในครั้งนั้นครับ และหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้เชื้อแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ก็มาจากบรรดาทหารที่ติดเชื้อไวรัสและเดินทางกลับบ้านเกิด ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อราว 500 ล้านคนทั่วโลก คิดเป็น1ใน 3 ของประชากรโลกทั้งหมดในสมัยนั้น โดยมีผู้เสียชีวิตราว 40-50 ล้านคน มากกว่ายอดเสียชีวิตของทหารและพลเรือนในสงครามโลกครั้งที่ 1 ถึง 3 เท่า ในสมัยนั้นฮะยังไม่มียาหรือวัคซีนที่รักษาไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ ในสหรัฐเจ้าหน้าที่ในบางพื้นที่กำหนดให้ประชากรกักตัวอยู่บ้าน สั่งให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย ปิดสถานที่ชุมชน ทั้งโรงเรียน โบสถ์และโรงภาพยนตร์ ซึ่งทั้งหมดนี้รวมๆเรียกว่าการเว้นระยะห่างทางสังคม และเป็นปัจจัยสำคัญให้ตัวเลขการแพร่ระบาดลดลงอย่างมหาศาลครับ และจุดจบของเจ้าโรคนี้ครับ เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อบางส่วนนะครับที่ไม่เสียชีวิตก็สามารถพัฒนาภูมิต้านทานได้ จนทำให้การแพร่ระบาดสิ้นสุดลงในปี 1919 ครับ และในปัจจุบันครับ โควิดระบาดรอบใหม่อีกแล้วครับ เราทำได้เพียงแค่เว้นระยะห่างครับผม กักตัวก็คงลำบากครับ เพราะต้องทำมาหากิน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ จากใจพวกเรา Sleep Tight ครับ ดูแลตัวเองครับ ดูแลคนรอบข้าง และดูแลคนที่คุณรัก Sleep Tight สวัสดีครับ